ผีเข้ารอบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลจุดโทษชนะอาร์เซนอลหลังเสมอใน 120 นาที สุดมันทะยานสู่รอบ 4 เอฟเอ คัพได้สำเร็จการแข่งขันฟุตบอล เอฟเอ คัพอังกฤษ ฤดูกาล 2024-25 รอบ 3 ประจำวันอาทิตย์ที่ 12 มกราคม 67 คู่ที่น่าสนใจ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียม รับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เกมครึ่งแรกเสมอกัน 0-0 จากนั้นครึ่งหลังนาทีที่ 52 แมนยูได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากจังหวะที่อเลฮานโดร กานาโชกระชากขึ้นมาทางฝั่งขวาก่อนเปอดเข้ากลางให้บรูโน่เฟอร์นันเดสปั่นโค้งๆเข้าไปตุงตาข่าย แต่นาทีที่ 61 แมนยูต้องมาเหลือ 10 คนเมื่อดิโอโก ดาโล ที่มีใบเหลืองติดตัว ไปเสียบใส่ผู้เล่นอาร์เซนอลทำให้โดนเหลืองที่ 2 กลายเป็นใบแอดงถูกไล่ออกจากสนามไป และในนาทีที่ 63 อาร์เซนอลที่เหลือผู้เล่นมากกว่า ตามตีเสมอเป็น 1-1 จากการซัดด้วยซ้ายของกาเบรียล มากันเยสถึงนาทีที่ 72 อาร์เซนอลได้จุดโทษจากจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ไปทำฟาวล์ไคฮาเวิร์ตแต่มาร์ตินโอเดการ์ดยิงจุดโทษไปติดเซฟ อันไทบายินเดีย ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ จบ 90 นาที อาร์เซนอลยังเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีครบ 120 นาที ทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ ต้องตัดสินหาทีมเข้ารอบด้วยการดวลจุด ผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงแม่นกว่าเอาชนะอาร์เซนอลไป 5-3 ผ่านเข้ารอบ 4 ไปเจอกับเลสเตอร์ซิตี้